บทที่สี่สาวเครือฟ้าแห่งเรือนบางขนาก พี่อิม นิราวดีเรียกสาวร่างอวบเสียงหวานนั่นทำให้อิมตาโตมองหล่อนอย่างไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง แววหวาดหวั่นในดวงตาน้อยลง รวมทั้งสาวร่างเล็กที่นั่งข้างอิมก็หันมองหน้ากันราวกับจะปรึกษาว่าควรทำอย่างไรต่อไปดีแล้วพี่ละจ๊ะชื่ออะไร และแค่ถามชื่อสาวร่างบางก็มีสีหน้าท่าทางเป็นมิตรขึ้นทันที ความหวาดกลัวในสีหน้าค่อยๆจางหาย คงเลิกคิดว่าหล่อนเป็นผี พอๆกับที่หล่อนไม่คิดว่าทั้งสองสาวเป็นผีแล้วเช่นกัน ชื่อน้อยเจ้าค่ะคุณ นิราวดีพยักหน้า ส่งรอยยิ้มนำทางไปก่อน จ้าพี่อิ่มพี่น้อย ฉันอยากรู้ว่า เรือนของคุณหลวงสำเนียงไพเราะอยู่ที่ไหนจ๊ะ สองสาวทำหน้างงกับคำถาม หล่อนจึงต้องเปลี่ยนคำถามใหม่ ฉันหมายถึงว่าอยู่ตำบลอะไรอำเภออะไรหรือจังหวัดอะไรนะจ๊ะ ที่นี่คือที่ไหน สถานที่ตั้งนะจ๊ะ อ๋อตรงนี้เรียกว่าตำบลบางขนากเจ้าค่ะ บางขนาก เอ๊ ใช่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราไหมจ๊ะ ใช่เจ้าค่ะ ที่นี่เป็นจังหวัดฉะเชิงเทรา คำตอบจากสองสาวทำให้นิราวดีอึ้งหนัก เพราะสถานีโทรทัศน์อยู่ที่อโศก แล้วหล่อนมาโผล่ที่บางขนากได้อย่างไร แม้หล่อนจะรู้จักชื่อตำบลบางขนาก เพราะบ้านคุณทวดอยู่ที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา แต่หล่อนก็ไม่เคยมาที่บางขนากเลยสักครั้ง แล้วอย่างนี้ หล่อนจะกลับไปที่อโศกได้อย่างไร ทฤษฎีการย้อนอดีตที่หล่อนดูจากภาพยนตร์หรือในละคร ก็ล้วนแต่มาจากที่ตรงไหนก็ต้องกลับไปที่ตรงนั้นให้ได้ เพื่อจะย้อนคืนไปสู่จุดที่จากมา หรือไม่ก็ต้องมีวัตถุบางอย่างเป็นตัวเชื่อมต่อเช่น ถ้าเข้าทางกระจกก็ต้องกลับทางกระจก เหมือนกระจกที่ห้องแม่มณีและห้องคุณหลวง หรือถ้าย้อนอดีตผ่านทางเตียงนอนเหมือนแม่หญิงแพรนวล แม่หญิง ก็ยังนอนหลับบนเตียงที่บ้านตัวเอง แล้วมาโผล่บนเตียงของพี่เหลาเปิง เพราะมีเตียงเป็นตัวเชื่อม ส่วนเกศสุราง ก็แลกวิญญาณมาเลยไม่ได้ย้อนไปย้อนมา แต่เคสของหล่อนแปลกออกไป หล่อนตกท่อระบายน้ำแล้วก็มาโผล่ที่เตียงของคุณหลวง ดังนั้น การที่หล่อนจะย้อนกลับไปปัจจุบัน หล่อนก็ควรจะตกท่อแล้วไปโผล่ที่เตียงใครสักเตียงเพราะควรจะมีจุดเชื่อมโยงถึงกัน แต่หล่อนควรจะตกท่อที่ไหนล่ะ หรือหล่อน ควรไปที่ตึกอโศก เพื่อเดินตกท่อบริเวณนั้นอีกรอบ แล้วสมัยนี้ ตึกอโศกมีแล้วหรือยัง ถ้ายัง แล้วจะมีท่อระบายน้ำไหม หรือความจริง หล่อนไม่ควรลงจากเตียง หล่อนควรจะนั่งนั่งนอนนอน รอคอยให้เตียง พาย้อนไปในท่อระบายน้ำที่ตกลงมา เพราะหล่อน โผล่มาบนเตียง หล่อนก็ควรจะอยู่แค่บนเตียง ไม่ควรไปที่ไหนเลย เพราะหากเตียงเรียก แล้วหล่อนกลับมาไม่ทัน นั่นคือหล่อนพลาด นั่งนั่งนอนนอนอยู่บนเตียงนี่เหรอ แล้วถ้านอนหลายวันแล้วยังไม่ย้อนล่ะ จะทำยังไงอ่ะ หรือต้องไปหาตึกอโศกให้เจอ แล้วถ้ายังไม่มีตึกล่ะ จะไปหาท่อระบายน้ำได้จากที่ไหน นิราวดีพึมพำสับสน นิ้วมือนวดที่ขมับตัวเอง ไม่ทันได้สังเกตว่า อิ่มกับน้อยทำหน้าหวาดกลัวหล่อนขึ้นมาอีกแล้ว กว่าจะสังเกตเห็น ก็ตอนที่อิ่มกับน้อย กระเถิบเข้าไปจนชิดฝาผนังห้อง พี่ แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไร ร่างอวบอิ่มของป้าอ้อย ก็ปรากฏที่ประตูเสียก่อน ดวงตากลมโตชำเลืองมองป้าอ้อยที่เดินเข้ามาในห้อง พร้อมกับบ่าวถือถาดใส่อาหาร ที่มีกลิ่นหอมเรียกน้ำลายสอ กลิ่นแบบนี้ หล่อนมั่นใจว่าต้องเป็นข้าวต้มเครื่องอย่างแน่นอน นิราวดีกลืนน้ำลายลงคออัตโนมัติ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ป้าอ้อยมองมาพอดี หล่อนยิ้มแหยเพราะยังจำสีหน้าท่าทางของป้าอ้อยกับคุณหญิงแม่ของคุณหลวงได้เป็นอย่างดี ผู้ใหญ่สองคนนี้ ดูท่าจะไม่ชอบหล่อนนัก ทว่าป้าอ้อยกลับมองหล่อนด้วยแววตาที่แปลกไป แววปราณีที่เห็นทำให้หล่อนยิ้มแหยอีกครั้ง หิวหรือยังเจ้าคะ เสียงของป้าอ้อยอ่อนลง ทั้งท่าทางก็ดูเป็นมิตร ไม่เหมือนตอนที่มองหล่อนตาขวาง คุณหญิงให้ป้าทำข้าวต้มเครื่องร้อนๆมาให้ คุณน่าจะรับประทานได้ ข้าวต้มปลาช่อน เคยรับประทานไหมเจ้าคะ นิราวดีมองป้าอ้อยที่รับถาดอาหารจากบ่าวนำไปวางที่โต๊ะริมหน้าต่าง จากนั้นป้าอ้อยก็เปิดฝาโถข้าวต้ม หอมกลิ่นกระเทียมเจียวควันฉุย พร้อมบอกเล่าถึงที่มาของปลาช่อนนาที่ลงไปนอนเท้งเต้งเนื้อขาว เรียกน้ำลายสอ เนี่ย ปลาช่อนนาด้วยนะเจ้าคะ ชาวบ้านแถวนี้เข้าไปทงปลามา แล้วก็เอามาขายให้ ถ้าอยู่ที่พระนครคงไม่ได้กินปลาสดๆแบบนี้ดอกเจ้าค่ะ ที่บางขนากเนี่ย ปลาก็สด พืชผักก็มากมี ถ้าคุณอยากรับประทานอะไรเป็นพิเศษ คุณบอกป้าได้นะเจ้าคะ ป้าจะทำให้ คุณต้องรับประทานข้าวนะเจ้าคะ เพราะหากคุณไม่รับประทานอะไรเลย คุณจะป่วยได้ และอาการป่วยที่คุณเป็นอยู่ ก็อาจจะหายช้า รับประทานข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินยาที่แพทย์โอสถจัดไว้ให้ด้วย ป้าอ้อยพูดจบก็พยักพเยิดกับบ่าวสาวรุ่นรวมทั้งพี่อิ่มกับพี่น้อยจะพากันออกไป แต่ก่อนจะออกป้าอ้อยก็ทำเหมือนนึกอะไรขึ้นได้ หันกลับมาหาหล่อนอีกครั้ง อ๋อ คุณหญิงท่านฝากเรียนว่าคนในเรือนนี้ไม่ใช่ภูตผีดอกเจ้าค่ะเพราะผีคงไม่มีปัญญามาต้มข้าวต้มเครื่องควันหอมฉุยส่งกลิ่นหอมแบบนี้ให้คุณรับประทานได้ดอก รับประทานเสร็จแล้วก็เรียกนางพวกนี้นะเจ้าคะป้าจะให้มันนั่งอยู่ด้านนอกนี่แหละ ป้าอ้อยเดี๋ยวจ้ะ นิราวดีเรียกหญิงสูงวัยซึ่งป้าอ้อยชะงักเล็กน้อยก่อนจะหันมายิ้มปราณีให้ หล่อนยกมือไหว้ หนูขอบคุณนะจ๊ะที่ป้ากรุณาหนู แล้วหนูก็ต้องฝากขอบพระคุณไปยังคุณหญิงด้วยจ้ะ ข้าวต้มของป้าหอมมากหนูจะกินให้หมดเลย ป้าอ้อยพยักหน้าเพียงนิดแต่ยิ้มกว้างก่อนจะเดินออกไป พี่อิ่มพี่น้อยพากันไปนั่งอยู่หน้าห้องที่เปิดประตูไว้ให้มองเห็นหล่อน และหล่อนเองก็มองเห็นคนด้านนอกเช่นกัน นิราวดีก้าวลงจากเตียง เดินตรงไปที่ชุดโต๊ะเก้าอี้ริมหน้าต่าง ซึ่งทำให้เห็นบรรยากาศด้านนอก ซึ่งยังคงเป็นเหมือนเมื่อวานเย็นที่หล่อนเห็น นั่นคือ ลำคลองที่ทอดตัวยาวทั้งด้านซ้ายและด้านขวา กลิ่นหอมของข้าวต้มเครื่องในหม้อโชยมาให้ท้องร้องจอกจอก และควันฉุยโชยขึ้นจากหม้อก็บ่งบอกว่ายังร้อนอยู่มาก นิราวดีค่อยๆแตะปลายนิ้วมือที่ด้านข้างของตัวหม้อ อุ๊ย หล่อนยกนิ้วขึ้นแตะติ่งหูโดยอัตโนมัติเพราะความร้อนจากหม้อข้าวต้มนั้นแผ่ซ่านเข้ามาในปลายนิ้วมือ ความร้อนที่สัมผัสอยู่นี้เป็นของจริง ควันที่โชยฉุยอยู่ที่บริเวณปากหม้อก็เป็นของจริง กลิ่นหอมฉุยของกระเทียมเจียวก็เป็นของจริง รวมทั้งน้ำแกงเลิศรสหวานน้ำต้มกระดูกที่หล่อนชิมอยู่นี้ก็เป็นของจริงเช่นกัน นิราวดีตักน้ำแกงขึ้นซดตักข้าวใส่ปากเคี้ยวก่อนจะกลืนลงคอ หล่อนเลือกตักเนื้อปลาช่อนขาวเด้งเพราะสดมากใส่ปากแล้วเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว ก่อนจะกลืนลงไปอีกเช่นกัน รสชาติข้าวต้มเครื่องฝีมือป้าอ้อยจัดว่าอร่อยมากจนหล่อนกินได้เยอะ เพราะนี่เป็นอาหารมื้อแรกของหล่อนที่นี่ ข้าวต้มถูกตักเข้าปากพร้อมๆกับน้ำตาไหลที่ออกมาไม่ขาดสาย เพราะนี่คือสิ่งที่ยืนยันได้ดีที่สุดว่า หล่อนไม่ได้อยู่ในยุคที่จากมาอีกแล้ว แต่หล่อนอยู่ในสถานที่ใหม่ซึ่งไม่เคยคุ้นและไม่เคยคิดว่าจะได้มาเยือน ทุกสัมผัสไม่ว่าจะเป็นเจ็บจากหยิกตัวเอง เปียกจากถูกน้ำราด ร้อนจากนิ้วสัมผัสหม้อ และรสชาติความอร่อยของข้าวต้มปลา ทุกอย่างนี้ล้วนเป็นจริง แม้ไม่อยากยอมรับว่าทุกอย่างนี้เกิดขึ้นจริง อยากหลอกตัวเองว่าหล่อนกำลังฝัน พรุ่งนี้ก็จะตื่น แต่ความจริงก็คือความจริง หล่อนต้องคิดหาทางแก้ไข เพื่อที่จะกลับไป และไม่ว่าผลจะเป็นแบบไหน ในเวลานี้หล่อนต้องแข็งแรง ต้องไม่เจ็บป่วยอย่างที่ป้าอ้อยบอก หล่อนต้องไม่เป็นภาระของใครเด็ดขาด